ความเงียบงันในค่ำคืนที่แสนมืดมิดเป็นอีกสิ่งที่หลายคนหวาดกลัวแต่ถ้าหากความเงียบสามารถช่วยชีวิตคุณได้ก็จงเก็บปากเอาไว้เพื่อใช้ในยามจำเป็นเท่านั้นสวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FB Movie วันนี้เรามาพบกับการสปอยหนังกันอีกเช่นเคยกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า A Quiet Place Part 2 หากทุกคนพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยและไปติดตามพวกเราทุกช่องทางทางแฟนเพจ Facebook และ Instagram ไม่รอช้าเรามาเปิดเรื่องกันที่ลีที่เขาได้มาซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อตามปกติระหว่างนั้นรอนนี่เจ้าของร้านกำลังดูข่าวบางอย่างที่มีความโกลาหลวุ่นวายเกิดขึ้นไปทั่วเมืองแต่ลีแทบจะไม่สนใจเนื่องจากเขาต้องรีบไปดูลูกชายแข่งเบสบอลในวันนี้เลยรีบไปนั่งที่อัฒจันทร์ซึ่งก็มีเรแกนลูกสาวนั่งรออยู่แล้วซึ่งณสนามนั้นครอบครัวของลีอยู่ครบไม่ว่าจะเป็นเอเวอรี่ผู้เป็นภรรยามาคัสที่กำลังลงเล่นในสนามและโบที่มาเชียร์พี่ชายอย่างไม่ห่างไกลลีนั่งมองลูกชายด้วยความปลาบปลื้มระหว่างนั้นก็ได้ทักทายเอเมดเพื่อนที่มาร่วมรับชมการแข่งด้วยกันและแล้วก็ถึงตาที่มาคัสลงแข่งเขารับหน้าที่เป็นคนตีแต่ทว่ามาคัสแทบไม่มีความมั่นใจตีครั้งแรกเขาก็พลาดแม่ก็บอกให้เขาใจเย็นตีครั้งที่สองก็เป็นอีกครั้งที่มาคัสพลาดและแล้วในครั้งสุดท้ายมาคัสได้เหลือบมองเห็นสิ่งบางอย่างที่กำลังพวยพุ่งอยู่บนท้องนภานั่นคืออุกกาบาตลูกโตที่กำลังตกสู่พื้นดินและแล้วการแข่งก็ได้ยุติจากเหตุภัยธรรมชาติผู้คนมากมายต่างรีบกลับบ้านลีรีบพาเรแกนลูกสาวขึ้นไปบนรถและฝากให้ภรรยาดูแลโบกับมาคัสขึ้นไปอีกรถและนัดแนะว่าไปเจอกันที่บ้านลีได้พาเรแกนขึ้นรถไม่ทันจะสตาร์ทคุณตำรวจก็ขับรถมาพอดีลีเลยไปถามกับรอนนี่ว่าเกิดอะไรขึ้นซึ่งรอนนี่ก็ไม่มีข้อมูลอะไรมากนักในระหว่างการสนทนาจู่ๆรถของรอนนี่ก็ถูกบางอย่างฟาดฟันลอยละลิ้วลีรู้ทันทีวันนี้คือภัยอันตรายเลยรีบกลับขึ้นรถและพยายามจะหนีห่างแต่ทว่ารถคู่ใจของเขากลับสตาร์ทไม่ติดตัดมาที่รถอีกคันเอเวอรี่กำลังปลอบลูกชายทั้งสองว่าไม่เป็นไรนะไม่ต้องกังวลเดี๋ยวเราก็ถึงบ้านแล้วแต่มันกลับไม่เป็นอย่างที่เธอพูดเพราะว่ารถบัสคันหนึ่งได้ดิ่งตรงมาหาเธอเธอเลยต้องถอยรถอย่างฉับพลันเหตุการณ์วุ่นวายเกิดขึ้นในเมืองเนื่องจากมีบางสิ่งที่ร่างกายใหญ่โตกำลังฟาดฟันฆ่าคนไปทีละคนลีพยายามดูแลเรแกนและพาลูกสาวไปหลบซ่อนในตึกทุกคนต่างเงียบสงัดและทำให้ทุกคนสังเกตว่าเจ้าสัตว์ประหลาดนั้นมันรับรู้ได้แค่เสียงมันตาบอดและมองไม่เห็นทุกคนต่างนิ่งเงียบและตั้งสติแต่แล้วเสียงมือถือของใครบางคนก็ได้ดังทำให้เจ้าสัตว์ประหลาดโผล่พุ่งเข้ามาในตึกลีรีบพาเรแกนหนีออกไปทางประตูหลังก่อนจะไปสมทบกับภรรยาและลูกชายอีกสองคนทว่านานเป็นวันแรกหลังจากที่สัตว์ประหลาดบุกโลกณปัจจุบันมันคือวันที่ 474 ซึ่งลีได้ล่วงลับไปแล้วพร้อมกับโบ ลูกชายของพวกเขาผู้ที่เหลือรอดในครอบครัวมีเพียงเอเวอรี่ผู้เป็นแม่มาคัสเรแกนและเด็กน้อยทารกที่ยังไม่ทันตั้งชื่อหลังจากที่การโจมตีครั้งล่าสุดเรแกนได้สูญเสียสามีแล้วเธอก็พอจะรู้ดีว่าที่นี่คงใช้เป็นที่กบดานไม่ได้อีกต่อไปเลยพยายามเก็บเข้าของสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเธอนั่นก็คือกระเป๋าเก็บทารกซึ่งมีสายออกซิเจนถ้าเด็กน้อยร้องขึ้นมาก็จะเก็บทารกน้อยเอาไว้ในนั้นเพื่อเป็นการเก็บเสียงแต่สำหรับเรแกนแล้วเธอกลับมองว่าวิทยุสื่อสารที่พ่อพยายามขอความช่วยเหลือนั้นสำคัญเธอและหยิบมันมาด้วยพร้อมกับเครื่องขยายเสียงเพราะเรแกนรู้ดีว่าเจ้าสัตว์ประหลาดมันแพ้คลื่นความถี่ต่ำที่ออกมาจากเครื่องช่วยฟังของตนและนี่จะเป็นอาวุธสำคัญเพื่อใช้ในยามคับขันแม่เลี้ยงเดี่ยวพาลูกน้อยทั้งสามเดินทางขึ้นเหนืออย่างไร้จุดหมายเพื่อหาที่พักพิงทุกก้าวย่างต้องเต็มไปด้วยความระวังแม้แต่เศษใบไม้ก็อาจจะก่อทำให้เกิดเสียงเรียกพยันตรายเข้าตัวเลยจำต้องทนเดินตีนเปล่าถึงแม้จะเจ็บปวดรวดร้าวแต่ก็ต้องจำทนดีกว่าจะต้องตายพวกเขาเดินกันจนมาเจอสิ่งก่อสร้างใหญ่โตซึ่งน่าจะใช้เป็นที่พักพิงก่อนที่ตะวันจะตกดินแต่หารู้ไหมว่าณที่นี้มีเจ้าของอยู่แล้วและการเข้ามาย่อมต้องเจอเข้ากับกับดักทันทีที่เอเวอรี่ย่างก้าวเข้าไปในอาณาเขตขาของเธอก็ได้เกี่ยวเข้ากับเส้นลวดซึ่งเส้นลวดก็นำพาเสียงมากมายดังกึกก้องจากขวดที่แขวนเอาไว้ซึ่งนั่นเป็นตัวเรียกร้องเจ้าสัตว์ประหลาดให้เข้ามาใกล้เธอเลยบอกลูกๆว่ารีบวิ่งทั้งสามรีบวิ่งอย่างเร็วไวแต่การวิ่งอย่างไม่ระวังทำให้มาคัสไปเหยียบโดนกับดักหมีบุตรชายทนความเจ็บปวดไม่ไหวจึงต้องโห่ร้องด้วยความเจ็บปวดงานนี้เรแกนเลยต้องปลุกความกล้าเพื่อปกป้องครอบครัวเธอหยิบลำโพงพร้อมเครื่องช่วยฟังปลดปล่อยเสียงความถี่ต่ำใส่เจ้าสัตว์ประหลาดทำให้มันดิ้นรนด้วยความเจ็บปวดจังหวะนั้นแหละที่เรแกนหยิบปืนลูกซองขึ้นมาและลั่นไกใส่หัวมันเพียงแค่นัดเดียวมันก็ตายแน่นิ่งไปแต่หารู้ไหมว่าสัตว์ประหลาดไม่ได้มาเพียงแค่ตัวเดียวทั้งสามเลยต้องวิ่งหนีกันต่อไปเพราะไม่อาจเผชิญหน้ากับพวกมันโดยที่ไม่วางแผนลัดเลาะเข้าไปในตึกและในตึกนั่นเองพวกเขาก็เดินชายผู้หนึ่งช่วยเหลือเอาไว้นำพาไปยังชั้นใต้ดินสไลด์ตัวเข้าไปในอุโมงค์และไปหลบซ่อนในแท้งโลหะซึ่งในนั้นมันสามารถเก็บเสียงแต่ทว่าก็อยู่ในนี้ได้ไม่นานเนื่องจากออกซิเจนไม่เพียงพอเมื่อนาฬิกาได้ดังเป็นสัญญาณเตือนว่าต้องรีบออกไปก่อนจะขาดอากาศหายใจตายและเรแกนก็ได้รู้ว่าชายฉกรรจ์ที่ได้มาช่วยนั่นคือเอเมดเพื่อนบ้านที่แสนดีแต่เอเมดไม่อยากรับภาระเพิ่มเลยพยายามไล่ให้พวกเขาไป เนื่องจากที่นี่มีอาหารไม่เพียงพอสำหรับคนมากมายแต่เมื่อเอเมดรับรู้ว่าเอเวอรี่มีเด็กทารกมาด้วยนั่นก็ทำให้เอเมดยอมช่วยเหลือพวกเขาต่อเพราะเอเมดเองก็ไม่อาจใจดำมากพอที่จะทอดทิ้งครอบครัวที่กำลังต้องการความช่วยเหลือค่ำคืนนั้นหลังจากที่มั่นใจว่าปลอดภัยแล้วเอเวอรี่ก็ได้มาทำแผลให้กับมาคัสเด็กน้อยโห่ร้องด้วยความเจ็บปวดโชคยังดีที่แท่งโลหิตนี้สามารถกักเก็บความเสี่ยงการทำแผลเป็นไปด้วยความราบรื่นหลังจากนั้นเรแกนก็ได้มาช่วยดูแลมาคัสเปิดโอกาสให้ผู้ใหญ่สองคนมีเวลาได้คุยกันเอเมดได้ระบายความรู้สึกในใจว่าตนได้สูญเสียลูกและภรรยาไปแล้วตอนนี้เขาสูญสิ้นทุกสิ่งไม่มีอีกแล้วเป้าหมายในการใช้ชีวิตแค่เหลือรอดไปในแต่ละวันก็ยากเกินพอการอยู่คนเดียวคงจะเหมาะที่สุดสำหรับเขาเอเวอรีนเลยบอกเล่าเรื่องราวของเธอเช่นกันทั้งสองต่างเจ็บปวดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและต่างเข้าใจซึ่งกันและกันดีจังหวะนั้นมาคัสก็ได้ยินเสียงเพลงดังมาจากวิทยุเรแกนก็งงว่าสัญญาณเสียงมาจากไหนทั้งที่เมื่อก่อนพ่อของเธอพยายามฟังเสียงวิทยุจากหลายความถี่เอเมเลยอธิบายว่านั่นคือเพลง Beyond the Sea ฉันได้ยินเพลงนี้มาตลอด4 เดือนบางทีการที่พวกเธอไม่ได้ยินอาจจะเป็นเพราะว่าบ้านหลังเก่าของพวกเธอมันมีจุดอับสัญญาณแต่สำหรับเรแกนแล้วเธอคิดว่านี่คือความหวังเอเมนก็บอกว่าลมๆแรงๆนะเอาเป็นว่าผมอยากให้พวกคุณไปในวันพรุ่งนี้ฝันดีนะเอเมนเลือกที่จะปฏิเสธทุกสิ่งไม่อยากทำอะไรทั้งนั้นต่างจากเรแกนในค่ำคืนนั้นที่แม่หลับไหลเรแกนเลยมาพูดคุยกับมาคัสว่าจะไปตามหาที่มาของเพลง Beyond the Sea บางทีเพลงนี้อาจจะหมายถึงพิกัดซึ่งฉันลองตรวจสอบดูแล้วจากการศึกษาของพ่อมีแค่จุดเดียวที่ยังไม่แน่ชัดว่ามีคนอยู่หรือไม่นั่นก็คือเกาะทางเหนือเราสามารถเดินไปที่นั่นใช้เวลาไม่ถึงวันเพลง Beyond the Sea อาจจะมีความหมายแอบแฝงก็เป็นได้เรแกนว่าจะไปที่นั่นเธอจะไปด้วยกันไหมมาคัสก็กล่าวปฏิเสธเธอจะบ้าหรอแม่คงไม่ยอมให้เราทำแบบนั้นแน่และมันก็อันตรายเกินไปแต่เรแกนมั่นใจในความสามารถและอาวุธอันทรงพลังที่เธอมีนั่นก็คือเครื่องช่วยฟังของเธอแต่มาคัสยืนการยังไงก็จะไม่ไปสองพี่น้องเลยแยกย้ายกันในเช้าวันต่อมามาคัสตื่นขึ้นมาพร้อมจดหมายที่เรแกนทิ้งเอาไว้เด็กน้อยตัวแสบไม่ฟังคำห้ามปรามของใครเลยเดินเดี่ยวไปสำรวจที่นั่นเพียงลำพังเมื่อแม่ตื่นเช้าขึ้นมามองไม่เห็นลูกสาวและได้รู้ว่าเมื่อคืนลูกสาวคิดอะไรเลยขอร้องเอเมดว่าช่วยออกไปตามหาลูกสาวฉันหน่อยถ้าลียังอยู่ที่นี่เขาก็คงอ้อนวอนคุณไม่ต่างอะไรจากฉันเอเวอรี่ขอร้องพร่ำน้ำตาทำให้เอเมดยอมใจอ่อนตัดภาพมาที่เด็กน้อยเรแกนที่เดินไปด้วยความห้าวหาญหรือความประมาทกันแน่เธอเดินไปบนเส้นทางรางรถไฟ จนไปเจอกับขบวนรถไฟที่จอดหยุดนิ่งที่นั่นมีซากศพมากมายนอนเกลื่อนกลาดด้วยความที่เด็กมีความกล้าเลยไม่คิดจะกลัวมันและสายตาของเธอก็เหลือบมองเห็นกล่องปฐมพยาบาลเรแกนคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์เลยพยายามเอื้อมมือไปหยิบมันมาแต่แล้วแขนของเธอสั้นเกินไปถึงแม้จะคว้ากล่องมาได้แต่ก็พลาดท่าไปกระทะกับร่างศพทำให้เธอถึงกับร้องกรีดและเสียงกรีดนั่นเองที่นำพาภัยมาสู่ตัวไม่นานเจ้าสัตว์ประหลาดก็ได้มาเยือนรถไฟขบวนของเธอเรแกนไม่ตื่นตระหนกรีบหยิบอาวุธคลื่นเสียงมาใช้พยายามทำให้สัตว์ประหลาดเจ็บปวดรวดร้าวมากที่สุดและเธอก็ไม่รอช้านำปืนลูกซองที่ขโมยแม่มาเล็งไปที่มันลั่นไกไปหนึ่งนัดแต่ทว่าทักษะการยิงปืนของเรแกนนั้นชักอ่อนด้อยเธอยิงไม่เข้าเป้าและสัตว์ประหลาดก็คืบคลานเข้ามาใกล้ทุกเวลาเธอเลยต้องบรรจุกระสุนใหม่แต่มือน้อยๆของเธอคงไม่ถนัดสำหรับงานนี้ถึงแม้เธอพยายามเต็มที่แต่แล้วก็ดูเหมือนว่าทุกอย่างจะสูญเปล่าเด็กน้อยคงจะจบชีวิตในไม่ช้าแต่แล้วเสียงกระสุนก็ได้ดังปังเอเมดได้มาช่วยเธอไว้ทันและพาเธอไปหลบซ่อนณสถานีรถไฟตัดภาพมาที่เอเวอรี่แม่จำเป็นต้องออกจากฐานเพื่อไปหาทางออกซิเจนให้กับลูกถึงแม้มาคัสจะไม่ยอมให้แม่ไปแต่เอเวอรี่ก็อธิบายว่าแม่จำเป็นต้องทำถ้าแม่ไม่ไปแม่คงต้องเสียใจตลอดชีวิตและแม่ก็เชื่อว่าลูกสามารถดูแลน้องได้แม่รู้ลูกต้องทำได้แน่ท้ายที่สุดผู้เป็นแม่ต้องจากลาลูกๆเพื่อไปหาทรัพยากรมาเพิ่มในส่วนเรแกนและเอเมดหลังจากที่ประชุมปรับความเข้าใจได้อย่างเสร็จสรรพท้ายที่สุดทั้งสองก็ตกลงกันว่าจะไปสำรวจที่เกาะนั้นไปดูสักหน่อยก็ไม่เสียหายเพราะว่ามันอยู่ไม่ไกลการเดินทางเป็นไปด้วยความราบรื่นและระมัดระวังเช่นเดียวกับเอเวอรี่ที่ดิ่งตรงเข้าเมืองระหว่างทางเธอก็ได้เจอเข้ากับสุสานของโบลูกชายที่ถูกสัตว์ประหลาดหลายพรากไปเธอเลยยืนไว้อาลัยที่นั่นพร้อมกับทิ้งแหวนมั่นบนป้ายหลุมศพเพื่อไว้อาลัยให้กับลีด้วยเช่นกันต่างคนต่างเดินทางจนมืดค่ำและแล้วเอเมดกับเรแกนก็มาถึงท่าน้ำที่เงียบสงัดมองหาเรือที่พอใช้การได้เพื่อการเดินทางในขณะเดียวกันมาคัสก็ดูแลน้องเต็มที่กล่อมน้องเข้านอนเมื่อมั่นใจว่าน้องหลับไหลด้วยความสนของเด็กเขาก็ออกมาจากที่พักพิงเพื่อออกมาสำรวจพื้นที่ตามประสาและแล้วสิ่งที่เขาประสบพบเจอนั่นก็คือซากศพทำให้เขาตกใจจนหกล้มและการหกล้มก็สร้างเสียงขึ้นมาในขณะเดียวกันเรแกนและเอเมดได้เดินไปตามทางท่าเทียบเรือและเอเมดก็สังเกตเห็นว่ามีบางอย่างเคลื่อนไหวเมื่อเขาสำรวจดูก็เจอกับเด็กน้อยที่กำลังนั่งร้องไห้อยู่คนเดียวด้วยความที่หวังดีเลยไปสอบถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่ามีอะไรให้ฉันช่วยไหม หารู้ไหมว่านั่นคือกับดักเด็กน้อยได้คล้องเชือกเอาไว้ที่คอของเขาซึ่งปลายทางของเชือกมันก็มีกระดิ่งมากมายต่อพ่วงอยู่ทำให้เอเมดไม่สามารถเคลื่อนไหวได้และทำให้เขารู้ว่านี่คือกับดักที่เจ้าถิ่นได้วางเอาไว้เพื่อต้อนรับผู้มาเยือนในสถานการณ์วิกฤตแบบนี้ความเห็นแก่ตัวคือหนทางหนึ่งแห่งความอยู่รอดพวกเขาได้จับตัวเอเมดเอาไว้เพื่อไม่ให้ต่อสู้และสิ่งที่ชาวบ้านเหล่านี้หมายปองนั่นก็คือตัวเรแกนเด็กหญิงที่ดูเหมือนจะมีค่าตัดภาพมาที่มาคัสเขารับรู้ถึงภยันอันตรายและรีบวิ่งหนีเข้าห้องกบดานเจ้าสัตว์ประหลาดกำลังคืบคลานเข้ามาใกล้มาคัสตั้งสติต่อสายออกซิเจนให้กับน้องและปิดหีบอย่างแน่นหนาก่อนจะอุ้มน้องเพื่อไปหลบซ่อนตัวในแท่งเหล็กที่เก็บเสียงแต่เขาก็ไม่ลืมที่จะคว้าวิทยุสื่อสารมาด้วยและด้วยความที่เร่งรีบเด็กน้อยได้ทำการขังตัวเองเอาไว้ในนั้นรู้ตัวอีกทีก็เปิดประตูทางออกไม่ได้เนื่องจากเขาลืมปิดกลไกล็อกอีกไม่นานเขาและน้องคงจะขาดอากาศหายใจตายโชคยังดีที่แม่กลับมาพอดีและเห็นว่ารังกบดานมีเจ้าสัตว์ประหลาดร้ายคลืบคลานอยู่ด้านในในขณะที่มาคัสกำลังหมดอากาศหายใจเขาได้แต่แบ่งถังออกซิเจนของน้องให้กับตัวเองเอเวอรี่ที่อยู่เบื้องบนก็ได้วางถังออกซิเจนและวางแผนทำการบางอย่างนั่นก็คือการลั่นปืนขึ้นฟ้าเพื่อหลอกล่อเจ้าสัตว์ประหลาดนั้นขึ้นมาซึ่งมันก็สำเร็จผลเมื่อสัตว์ประหลาดยิงตรงตำแหน่งข้างถังออกซิเจนเอเวอรี่เลยเล็งปืนไปที่นั่นลั่นไกเพื่อระเบิดถังเพื่อแผดเผาเจ้าสัตว์ประหลาดร้ายแต่หารู้ไหมว่ากองไฟแค่นั้นมันยังรุนแรงมากพอในส่วนเอเมดและเรแกนเอเมดได้ส่งซิกให้กับเรแกนบอกกับเธอด้วยสัญญาณมือด้วยการพนมมือทั้งสองข้างชี้ลงไปเบื้องล่างแปลความหมายได้ว่าดำน้ำทันทีที่เรแกนเข้าใจเรแกนก็โดดลงไปจังหวะนั้นเอเมดก็ได้นำเชือกที่คล้องคอตัวเองมัดเอาไว้กับชายฉกรรจ์ผู้หนึ่งซึ่งเชือกที่มีกระดิ่งได้ก่อเกิดเสียงดังเรียกเจ้าสัตว์ประหลาดเข้ามาเจ้าสัตว์ประหลาดตัวร้ายมากมายได้พุ่งทะยานเข้ามาที่ท่าเรือจัดการคนไปทีละคนเอเมดปักหลักสู้พร้อมกับชายฉกรรจ์ที่เขาพัฒนาการตัวและใช้มีดแทงไปที่ขาชายผู้นั้นกรีดร้องล่อเจ้าสัตว์ประหลาดเข้ามาใกล้ก่อนที่เขาจะโดดลงน้ำโดยที่ลืมไปว่าเชือกนั้นยังคล้องคอเขาอยู่ตัดภาพมาที่เอเวอรี่หลังจากที่กองไฟแผดเผาเธอก็เฝ้ารอสัญญาณเตือนภัยที่จะมาช่วยดับไฟและเมื่อน้ำเริ่มหลั่งไหลเปรียบดังสายฝนที่ตกลงมาเสียงน้ำช่วยปกปิดเสียงฝีเท้าของเธอจนทำให้เธอมีโอกาสลงไปชั้นล่างเพื่อช่วยเหลือลูกทั้งสองและเมื่อเธอได้เปิดแท้งเหล็กเธอก็เห็นว่ามาคัสได้สลบลงไป เอเวอรี่รีบตบหน้าลูกเพื่อให้ลูกฟื้นคืนสติก่อนจะปิดประตูบังเกอร์เพื่อทำให้ตนเองปลอดภัยตัดภาพมาที่เอเมดเขาลอยละล่องอยู่บนผืนน้ำมองเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างว่าสัตว์ประหลาดฆ่าคนทีละคนเยี่ยงไรและเขาก็สังเกตว่าเจ้าสัตว์ประหลาดนี้มันนอกจากจะตาบอดแล้วมันยังว่ายน้ำไม่เป็นได้แต่ลอยตัวอยู่เหนือเรือตัวไหนที่ตกน้ำก็ได้แต่ดิ้นรนเพื่อเอาตัวรอดและแล้วเด็กน้อยเรแกนก็นำเรือมารับเอเมดที่ลอยคอและรอคอยจนทั้งสองสามารถไปถึงที่เกาะอย่างปลอดภัยพวกเขาไปสำรวจที่นั่นจนได้เห็นว่าผู้คนที่นี่อยู่ด้วยกันอย่างผาสุกไม่ต้องพะว้าพะวงว่าจะมีสัตว์ประหลาดเพราะว่าสัตว์ประหลาดมันว่ายน้ำไม่เป็นคนบนเกาะต้อนรับพวกเขาทั้งสองอย่างดีโดยการให้อาหารและให้ข้อมูลข่าวสารว่าตลอดมาพวกเขากินอยู่เยี่ยงไรซึ่งงานนี้ก็ต้องยกความดีความชอบให้กับเรแกนที่สามารถตีความเนื้อหาในเพลงจากวิทยุและมาที่นี่ด้วยความห้าวหาญหลังจากทุกอย่างสงบเอเมนและเด็กน้อยก็ได้พูดคุยกันกล่าวขอโทษและขอบคุณซึ่งกันและกันที่ต่างฝ่ายต่างช่วยกันฝ่าฟันจนมาถึงที่นี่และนี่ก็เป็นวันแรกที่เอเมดยืนมองท้องฟ้าในวันที่พระอาทิตย์ขึ้นด้วยความโล่งใจโดยไม่ต้องกลัวว่าสัตว์ประหลาดจะมาทำร้ายแต่แล้วสายตาของเอเมดก็เหลือบมองเห็นเรืออีกลำหนึ่งที่ถูกคลื่นซัดมาเทียบท่าซึ่งมันก็เป็นเรือลำเดียวที่มีสัตว์ประหลาดใช้เกาะเพื่อเอาชีวิตเหนือน้ำเอเมนไม่รอช้ารีบวิ่งกลับเข้ามาในหมู่บ้านเพื่อเตือนทุกคนว่าที่นี่ไม่ปลอดภัยแต่ทว่ามันก็สายเกินไปเจ้าสัตว์ประหลาดตัวเดียวสามารถทำร้ายผู้คนได้มากหลายชุมชนที่สงบสุขเริ่มกลาหลเพราะถูกโจมตีโดยที่ไม่ทันตั้งตัวผู้นำเกาะรีบปกป้องลูกของตนเองเก็บเอาไว้ในตู้ก่อนจะวิ่งเข้าไปบนรถบีบแตรอย่างดังเพื่อหลอกล่อสัตว์ประหลาดเข้ามาใกล้ซึ่งงานนี้เอเมดและเรแกนก็ได้มาช่วยด้วยรถคันสีแดงถูกขับออกไปนอกหมู่บ้านด้วยเสียงแตรที่ถูกกดเป็นระยะระยะทำให้เจ้าสัตว์ประหลาดพยายามทำร้ายพวกเขาแต่แล้วในที่สุดพวกเขาก็สามารถมาถึงจุดกระจายคลื่นวิทยุซึ่งจะใช้เป็นฐานทัพในการต่อสู้กับเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนั้นแต่ไม่ทันจะเตรียมการผู้นำเกาะก็ถูกมันฆ่าชีวิตไปโดยอย่างง่ายดายเหลือแค่เอเมดและเรแกนที่รีบเข้าไปด้านในเพื่อจะเปิดคลื่นวิทยุแต่แล้วเจ้าสัตว์ประหลาดมันก็คืบคลานเข้ามาใกล้ทั้งสองเลยต้องก้าวย่างอย่างระวังเพื่อไม่ให้เกิดเสียงตัดภาพมาที่เอเวอรี่และลูกทั้งสองที่กบดานอยู่ในแท้งเหล็กซึ่งตอนนี้ออกซิเจนใกล้จะหมดแล้วเนื่องจากแบ่งกันใช้3คนเอเวอรี่เลยตัดสินใจที่จะเปิดแท้งเหล็กเพื่อสูดอากาศเข้ามาด้านใน ตัดกลับมาที่เรแกนเด็กน้อยฝืนกั้นใจสู้อีกครั้งในการปีนป่ายเข้าไปในห้องทำการแต่ด้วยความประมาทเด็กน้อยไม่ได้ใส่เครื่องช่วยฟังทำให้เธอไม่ได้ยินเสียงบานประตูที่เธอเปิดออกตัดกลับมาที่เอเวอรี่แม่ได้ออกมาเอาข้าวของและทำให้เธอรู้ว่าเจ้าสัตว์ประหลาดร้ายมันยังอยู่ใกล้ๆเธอไม่รอช้ารีบวิ่งเข้าไปในแท้งแต่เธอไม่ทันที่จะปิดประตูเจ้าสัตว์ประหลาดมันแง้มบานประตูออกและพยายามโจมตีพวกเขาที่อยู่ด้านในซึ่งเอเวอรี่ก็ใช้ร่างกายตัวเองรับการโจมตีแทนลูกๆในขณะเดียวกันเอเมดก็ได้รับการโจมตีเพื่อปกป้องให้เรแกนเข้าไปในศูนย์บัญชาการขาของเอเมดฉีกขาดแต่ถึงกระนั้นเขาก็ยังคลืบคลานไปปิดประตูให้กับเรแกนเรแกนเลยไม่รอช้านำเครื่องช่วยฟังของเธอไปจ่อที่ไมค์ลำโพงได้แพร่กระจายคลื่นความถี่ต่ำถึงขั้นทำให้เจ้าสัตว์ประหลาดร้ายนั้นกรีดร้องเรแกนเลยเอื้อมมือไปกดปุ่ม on air แพร่กระจายคลื่นความถี่ต่ำไปทั่วรอบบริเวณเจ้าสัตว์ประหลาดที่อยู่เบื้องหน้าถึงกับ stun ซึ่งไม่ต่างอะไรกับมาคัสที่ใส่หูฟังอยู่เมื่อมาคัสได้ยินเสียงนั้นเขาก็รีบถอดหูฟังและเปิดเสียงผ่านลำโพงเพื่อปกป้องแม่เด็กน้อยมาคัสเห็นโอกาสในการตอบโต้ครั้งนี้เขาจะเป็นบุรุษที่ปกป้องครอบครัวเลยเดินออกไปเผชิญหน้ากับปีศาจร้ายโดยการใช้ลำโพงในการสะกดร่างมันและไปหยิบปืนลูกโม่ของแม่ซึ่งไม่ต่างอะไรกับเรแกนที่เดินไปหามันอย่างช้าๆหยิบแท่งเหล็กที่อยู่ใกล้ๆฟาดใส่หน้ามันเป็นจังหวะเดียวที่มาคัสลั่นไกปลิดชีพเจ้าอัปลีนั่นสองพี่น้องเรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผิดพลาดเพื่อก่อเกิดความกล้าในจิตใจและพร้อมจะปกป้องผู้เป็นที่รักไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใดและแล้วหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงเช่นเคยหากทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย